เขียนให้กับมือเลยนะครับ อันนี้ก็คือเปลี่ยนอันอันเก่างวดที่ผ่านมาโอ้ยฝนพารวยบ่ได้เข้ามาตามต่อโค้งสุดท้ายพี่น้องนะครับญาติโยมไทบ้านเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภนะครับหลายผู้หลายคนพี่พี่น้องนะครับของฝากจากหลวงปู่งวดที่ผ่านมานะครับ
อืมอันของเก่า
ฝนพารวยบ่ได้เข้ามาตามต่อให้ค่ายากตะเกียวเขาเกี่ยวเขาเอ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับงวดนี้ก็มาแล้วพี่นะครับ เบิ่งเอา ดูเอาเขียนให้เลยบาดที่เพิ่นว่า
มันก็โพดแท้
นะครับ นี่นะครับ เขียนให้เลยเอาเบิ่งคักๆนะครับงวดนี้เฮานะครับเผื่อมีโชคมีลาภ
พอได้ซื้อสังกะสีจักสามแผ่น
พอได้ ไปมีโชคมีลาภหรือบ่มีก็อยากร่วมทำบุญบาดที่โทรหาหลวงปู่เลยเด้อบาดที่นี่หลวงปู่เพิ่นมีโทรศัพท์แล้วใส่ล่ะหลวงปู่โทรศัพท์ให้เบิ่งนะครับ
แต่ราคาสี่ร้อย
เอาเอามาให้ให้เบิ่งแหน่ปู่อั่นโทรศัพท์
ราคาสี่ร้อย
นี่แหล้วพี่น้องหลวงปู่มีโทรศัพท์แล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่
ราคาสี่ร้อย
นี่นะครับ นี่ นี่ละโทรศัพท์เคียงนี่ละของหลวงปู่บาดที่นี่ผู้ใดอยากโทรหาก็โทรมาหาหลวงปู่โลดนะครับ
ได้ได้โทรศัพท์ เออเออเพิ่นสิเขียนเบอร์โทรศัพท์ที่นี่แหละว่าซั่น
เดี๋ยวเพิ่นจะเขียนเบอร์โทรศัพท์ให้มีโทรศัพท์แล้วบาดนี้ติดต่อได้แล้ว นี่ล่ะโทรศัพท์หลวงปู่ก็ได้
เออแต่กี้บ่มี
เออตะกี้บ่มีโทรศัพท์บาดนี้มีแล้วเด้บาดที่นี่เอานะครับใครอยากสิโทรหาหลวงปู่ก็โทรมาเลยนะครับเดี๋ยวหลวงปู่เพิ่นสิเขียนเบอร์ให้นะครับ
มันคือโพดคือโพแท้มันเป็นอีหยัง
นะครับ
ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูก
ครับ
นี่ตัวอย่างเก่าไทยเพิ่นเบิ่งแล้วบ่
ครับถ่ายให้เบิ่งแล้วครับนี่นะครับ ที่เด็ด ลูกศิษย์ลูกหาอยากจะมาหาหลวงปู่ก็โทรหาเพิ่นโลดเบอร์โทร
มีแล้ว
มีแล้วนะครับ มีโทรศัพท์แล้ว โอ้ยหลวงปู่คือได้โทรศัพท์บ่ดีแต่อยากจะซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่เคียงใหม่ก็โทรมาหาหลวงปู่เพิ่นนะครับแต่หลวงปู่เพิ่นก็สิได้บอกช่องทางนะครับ การทำบุญนะครับ
มันคือโพดแท้มันเป็นจั่งใด
ครับ
มันคือโพดแท้
ครับ
เอ้าหั่นนี่
เอาเบอร์โทรมาปู่เขียนเบอร์โทรใส่น้ำกระดาษแผ่นใหม่ครับ
โอ้บ่โทษที เออ
อืมนะครับ นะครับ
มีโทรศัพท์ราคาสี่ร้อยแล้ว
ครับมีโทรศัพท์ราคาสี่ร้อยเด้ บาทที่นี่ได้เว้ากับน้ำโยมแล้วบาทที่นี่ ญาติโยมเขาก็อยากโทรหาเด้อปู่
มันบ่มีเจ้าก็ว่าบ่มีโทรศัพท์ติ
ครับ
บัดมีแล้ว
บาทที่นี่มีโทรศัพท์แล้วเคียงละสี่ร้อยพุ่นหลวงปู่เพิ่นซื้อมาพี่น้อง นะครับ การสิซื้อแบบอันเอาเขาเอามือกดหน้าจอก็สิเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นว่า
เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นก็เลยได้อันนี้มาใช้นะครับ
เอ้า
เด้อพี่น้อง
นี่เก่า
นะครับ
ใช้ทั้งใหม่ทั้งเก่าเทียบอืม
ครับ
คือโพดแท้
นี่นะครับ
เออบ่ต้องการหยังหลายดอกได้สังกะสีสามแผ่นก็พอแล้วอยู่ได้
โอ้อยากได้สังกะสี นะครับหลวงปู่เพิ่นอยากได้สังกะสีจักสามแผ่นเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะ
บ่หลวงหลายไผเตหยัง
ร่วมบุญนำหลวงปู่ก็โทรมาหาเพิ่นเพราะว่าสังกะสีรั่ว นะครับไปผู้ใดอยากจะบริจาคนะครับ สังกะสีหรือมีก็เอาใส่รถมาให้นะครับก็โทรมาหาหลวงปู่ สถานที่ที่หลวงปู่เพิ่นปฏิบัติอยู่นะครับ
บ่หลวงหลายไผเตไผมีใจเป็นทาน
ตามนี้ ครับ
สังกะสีสามแผ่นแค่นั้น
ครับโอ้นะครับหลวงปู่
กับองค์น้ำองค์เดียว
ครับอยากได้สังกะสีกับอ่องน้ำเนาะปู่เนาะ
องค์น้ำกินนี่องค์หนึ่ง
ครับ นี่เด้อพี่น้องมีบุญมาร่วมซอยกันผู้ละแผ่นสองแผ่นไป นะครับ
มันจะคัก อันนี้ของ